ไปกันต่อเลย หูห้องนี้คือแบบเถื่อนมาก ฮะ <laughs> ต้องจัดการตัวกลางก่อนปะเนี่ย เฮ้ย ตัวนั้นน่ะเหรอ ซากดำเนินเรืออะไรเนี่ยเหรอ ได้เลย อือหือ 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 ใส่ไปก่อนเลยครับ ใส่ไปก่อนเลย ทำไม <laughs> มันมาอยู่ใกล้หนูไง เฮ้ย เขากำลังจะยิงเลเซอร์ คุณหลบเลเซอร์เลย คุณหลบเลเซอร์ เออ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับ นายครับ อ้าย ไปไปไป โอเค เรียบร้อย อ้าว ตีมันไปหน่อยด้วยดิ เฮ้ย อันนี้ตัวอะไรอ่ะ ซากิมะ ซากิมา เออ เรียบร้อยครับ ระดับ เอส ครับ ไฮยีน่า